สยามพารากอน World-Class Shopping Destination ตอกย้ำความเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ให้กับผู้บริโภคอย่างเหนือระดับ จับมือกับ จี ยู Creative สร้างปรากฏการณ์เชื่อมโลกสู่ดิจิทัลไลฟ์สไตล์ในงาน Digital Your Life presented by Siam Paragon ชวนคนรุ่นใหม่สนุกกับกิจกรรมโลกเสมือนจริง เรียนรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ ตื่นตาตื่นใจไปกับ VTubers คนดังทั้งไทยและเอเชีย ภายในงานยังมีการจัดการแข่งขัน e-sports และการแสดงของศิลปินนักร้อง รวมถึงไอดอลกว่า สามสิบ วง และจะมีการเปิดตัวโครงการ One Sharing หนึ่งร้อย เอ็น เอฟ ที Art Project ผลงานศิลปะ เอ็น เอฟ ที ของนักสะสมและศิลปินไทยสู่สากล ตั้งเป้ายกระดับงานศิลปะเพื่อสังคม จัดกิจกรรมประมูล และจำหน่ายผลงานศิลปะดิจิทัล เอ็น เอฟ ที เพื่อสมทบทุนกิจการเพื่อการกุศล เพื่อเป็นตัวกลางในการเชื่อมศิลปิน และผู้สนับสนุนงานศิลป์ทั้งในและต่างประเทศได้ขยายเครือข่าย และสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันในวงกว้างมากขึ้น
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็สำหรับงาน Digital Your Life สองพันยี่สิบสอง presented by สยามพารากอนนะคะ ในครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สอง นะคะ ก็สำหรับงานนี้เองเราก็หวังว่าจะเป็นงานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่นะคะ ที่เรากำลังคิดว่าเราพลาดไปไม่ได้เลย เรากำลังอยู่บนโลกแห่งดิจิทัลโดยแท้จริงนะคะ ในโซนในงานในครั้งนี้เรามีกิจกรรมเยอะมาก ต้องบอกว่าตั้งแต่เรามีการจำหน่าย เอ็น เอฟ ที แล้วก็นำประโยชน์นะคะนำรายได้ตรงนี้เนี่ยกลับเข้าไปสู่สังคมกับโครงการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกว่า สิบสอง โครงการภายใต้ หนึ่งร้อย Sharing นะคะ และรวมถึงเรายังมีในส่วนของ VTuber เรานำนวัตกรรมนะคะ เกี่ยวกับรถยนต์หุ่นยนต์มาจัดแสดงภายในงาน แล้วก็ยังมีศิลปินกว่า สามสิบ กว่าวงนะคะ ก็ สองร้อยถึงสามร้อย กว่าชีวิตมาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ แล้วได้มีในเรื่องของ Toy Thailand Toy Design นะคะ แล้วก็ยังมี Creator ต้องบอกกิจกรรมทั้งหมดในงานในครั้งนี้เนี่ย เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่ว่าคุณจะชอบอะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถทำสิ่งที่คุณชอบนำมาประสานกับความเป็นดิจิทัลเพื่อมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยของเรานะคะ ให้ก้าวต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะ
เอ่อเมื่อเมื่อวานนี้นะคะ เราเพิ่งเอ่อทำแถลงข่าวของ One Sharing หนึ่งร้อย อันนี้คือคือคือ Art Project Volunteer Art Project เกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะคะอ่าหวังว่าอ่าพวกเราอ่าสิ่งที่ดีๆเข้ามาด้วยเกี่ยวกับดิจิทัล เอ็น เอฟ ที อ่าอยากให้ช่วยสังคมดีขึ้นมากขึ้นนะคะ
ก็สยามพารากอนนะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ปีนี้ที่เราร่วมกับ จี ยู Creative นะคะ จัดงาน Digital Your Life ขึ้นมานะคะ ต้องบอกว่าสยามพารากอนเองเนี่ยเราเอ่ออยากจะนำนะคะมอบสิ่งใหม่ๆนำเสนอกิจกรรมใหม่ๆนะคะให้กับเอ่อลูกค้าของสยามพารากอนเองนะคะในครั้งนี้เนี่ยเราก็เชื่อมโลกดิจิทัลนะคะเข้ากับเอ่อโลกของเอ่อออฟไลน์ด้วยนะคะก็เอ่อเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะที่สนใจเรื่องดิจิทัลนะคะก็มีความยินดีอย่างมากแล้วก็ อยากจะเชิญชวนมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ